ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ก็มีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วม แล้วก็ไฟฟ้าดับในพื้นที่ค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ บุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลหาดใหญ่ ปาซียะถอนะคะ ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความบน Facebook นะคะ บอกกับพ่อแม่ของเด็กทารกแรกเกิดนะคะว่า พ่อพ่อแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจะดูแลอย่างดี ถึงไฟไม่มีน้ำไม่ไหล เราจะดูแลพวกเขาอย่างดี เราดูแลคนไข้เปรียบเสมือนลูกตัวเองคนหนึ่ง พวกเด็กๆอดทนมากไม่งอแงเลยค่ะ ข้อความสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยพลังใจที่สะท้อนถึงความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ที่ยังคงยืนหยัดดูแลคนไข้ท่ามกลางสถานการณ์ลำบากค่ะ หลังมีการโพสต์และก็เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็มีผู้ใช้ Facebook จำนวนมากนะคะ เข้าไปแสดงความคิดเห็น ส่งกำลังใจให้ทีมแพทย์พยาบาล เช่น เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งเด็กๆ ขอบคุณที่ดูแลเจ้าตัวน้อยอย่างเต็มที่ พี่ๆทุกคนก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งภาพที่สะท้อนถึงพลังใจของเหล่าฮีโร่ชุดขาวนะคะ ที่ยังคงปกป้องชีวิตเล็กๆ ทุกลมหายใจ แม้ในวันที่โรงพยาบาลนะคะ ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากที่สุดก็ตามค่ะ